กูสูบยาก่อนเด้อสู
ครับผมปู่ นะครับ จัดเตรียมอยู่ปู่
กูบ่ได้สูบโดนเหรอ กูสมน้ำหน้าหมู่มันปึก โชคลาภลอยของงวดว่างหัน กูบอกให้หมู่มัน ให้แต่งขันห้าไปเบิ่งอยู่กับลูกเทพ 12 ยาม ตั้งแต่ปานนั้นหมู่มันยังพากันเอาบ่ได้อยู่ แต่แม่นมันปึกคักปึกแน่ โชคลาภลอยของพ่อปู่อยู่นี่กับเจ้าแม่ตะเคียนทอง คันหมู่มึงพากันเบิ่งแล้ว ก็พากันเอาของเพิ่น เอาให้ได้เด้อของเพิ่นเด้อ เอาให้ได้แล้วก็อย่าลืมพากันมาสร้างมาแปลง มาเฮ็ดให้เพิ่น เพิ่นก็สิบ่อยู่ให้อยู่บ่กลัว <laughs> เพิ่นอยากได้ กูนั่งฟังอยู่ ของกู กูก็อยากได้คือกันเด้อสัว มื้อนี้กูก็มีมาให้คือกัน กูก็บ่น้อยหน้าต่ำตาคือกันละวะ จักไผเป็นไผละบัดนี้
ตัวเดียวแขนๆ ตัวเดียวแขนๆ เด้อปู่เด้อ
อย่าให้หลายตัวเด้อเด้อปู่ สามตัวแขนๆ
ถ้ากูให้ปานนั้นยังบ่เป็นอยู่อีปึก
ว่าแล้ว บอกว่าแล้ว
ถ้ากูบอกให้แต่งขันห้า ไปไหว้เอาอยู่กับลูกเทพแท้ๆ 12 ยามซื่อๆ มันยังปึกแหม กูบอกโตเป็นๆ ปานนี้แหม
ปึกอีหลีล่ะปู่ มื้อนั้นปึกแฮง
ขนาดเห็นคนโทรยังบ่เอา
กูสิบอกบุญกับไฟฟ้าบริวาร ให้ดังทั่วโลก คันหม่องนี้ คันเพิ่นให้เฮงให้ปังแล้วก็อย่าถิ่มอย่ากายเพิ่น กับของกูคือกัน คันกูให้แตกให้เข้าแล้วก็อย่าถิ่มกู โฮงของกูหม่องย่างเข้า ย่างเข้าก็บ่ได้ ได้เกียกน้ำเกียกในไปพู้นน่ะกูว่า กูสิให้โชคลาภลอย คันได้แล้วก็อย่าลืมเฮ็ดทางเข้าให้กูแน่เด้อสัว หนทางเข้าเด้อ ข้างห้องของกูกะมันต่ำโพดกูย่างยามใดก็ล้มเป๊ะล้มเป๊ะอยู่กูย่างเบิ่งก็ได้อ้อมไผเย้าเลียนอยู่หั่น ที่ทางก็ล่างก็แต่แม่นเฮ็ดต่ำคักต่ำแน่
เอ้ยตำจังใดก็ถมมาตั้งเคียงเอว
หม้องโค้งของกู
อืม
เขาเราถมมาเคียงเอว
มึงย่างเข้าไปเบิ่งแล้วบ่อีปึกมึงคือสวนกูแท้
โอ้ยว่าย่างจังใดย่างจนล้า
มึงไปนี่มึงไปย่างเบิ่งข้างหลังของกู
ขาล่าปังซางอยู่
ข้างหลังของกูมันเป็นจั่งใด
มีแต่ปูนแล้ว
มันหลุบมันนี่บ่หม้องเงานั่นน่ะข้างๆนั่น
เขียนตัวเองไม่พูดของเราผู้ซื้อ
โชคลาภลอยของกูงวดนี้เด้อ คันได้ของกูแล้วก็ให้มาซอยกันคนละเล็กคนละน้อย ขี้ดินขี้ดอนนั่นละกูบ่ขอหยังหลายดอก กูบ่ขอเฮียนคือเพิ่นดอกกูขอขี้ดินเพิ่นขอเฮียน เพิ่นขอห้องกับหมู่มึงแต่กูขอขี้ดินเที่ยวย่างหม้องย่างหม้องเข้าทางห้องของกูเด้อ กูกำหน่วยไข่มาให้หน่วยบักใหญ่ กูกำหน่วยไข่กับจูงเด็กน้อยกูว่ากูสิจูงเด็กน้อยมาเพิ่นจูงก่อนกูแล้วกูเลยเซาจูงซ้ำ
มันก็จะแซ่บ
โชคลาภลอยของกูงวดนี้บ่มีกองยาวลำก็บ่เป็นหยังคันของเพิ่นเข้าของกูเข้าก็อย่าลืมมาโฮมกันอยู่นี่ล่ะให้เสียงดังก้องกังวาน คือเก่า
โอ้ยอยากจะ
เดี๋ยวกูสูบยาก่อน
เอาสู่ไป จัดไปเลยปู
จัดไปเลยปู่
จัดไปเลย
ขอให้ได้สามตัวตรง
เหล้าโทก็บ่มีให้กูกิน
ไปซื้อแล้วเขาปิดร้านไหมปู
ก็สร้างมันแล้วหมู่ขี้ถี่มักม่วน
คิดดีจะได้ร้านเขาปิด
ที่ร้านปิดจะเป็นเฮ็ดจังได
ร้านกวนแท้นี่
บ่เป็นกับฟ้อนได้ดอกเนาะปูเนาะ
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านนะครับผม
ให้ฟ้อนอยู่นะฟ้อนได้ดอก
อันนี้พ่อปู่อุดมมาแล้วนะครับผม
ปู่อุดมมาอีกเสียงดังฟังชัดนะครับ
มาเองเลยนะครับผม บุคลิกนี้ FC คงจำได้นะครับ
ปู่จะสื่ออย่างฟังชัด
เดี๋ยวกูกินน้ำอีกแค่ค่ำก่อนคันว่าจั่งซั้นกูสิเว้าดังๆให้หมู่มันดังทั่วโลกกูสิสร้างชื่อเสียงอยู่หม้องนี้คือกันล่ะวะ
ดังๆเลยปู่ เอาดังๆเลยดังไป
นี่
สาธุครับปู
ทั่วโลก
ไม่เว้าถูกใจครับแต่ปู่เอ้ยมีวัดนี้ล่ะ
เนาะ คนลุกเลยปู
อีเพี้ยนก็คือสิได้อัน
เว้าดังๆตรงๆเลยปู่
มีโชคมีลาภ
ดังไปทั่วโลก
7
เอาไม่ครับ
0 6
706
เดี๋ยวซื้อเอาไม่ครับปูไม่ได้ยินครับปู
ลมพัดแรงไม่ได้ยินปูมกันเลย
ไม่ได้ยินเลยครับปู ลมพัดแรง
ลมพัดแรง
พัดลมยานพาหนะมันกลายไปก่อนมึงว่ามันบ่ได้ยินเนาะ
ก็เลยได้ยินนะปู่เลย
เราบ่ได้ยินดอกปู
เอาที่
7 0 6
706
สาธุ
706 706
706นะครับผมพิมพ์ด้วยนะครับผม
สองตัวนะปู่
พ่อปู่อุดม
เอาแล้วปู
เขียน ในล่ะเขียนไว้นำแหน่
ลอตเตอรี่เลขท้ายนะปู่
ทั้งเขา
706นะครับผม
32เราก็มาหาปู่นี่ล่ะ
มันสิยากหยังสองตัวกูเพิ่นก็ให้แล้วเดะ
เขียนไว้อย่าง ตัวใดล่ะหาอีหล่ะ
โชคลาภลอยมันออกตัวนั้นก็คือตัวนั้นตั่ว
อัดคักๆ
ประสา15กับ25ซื่อ
2
กูไปเห็นมันเป็นจั่งซั้นเนาะมันพากันหมุนอยู่ลอยลายลอยลายอยู่แหม
706ครับ
แต่บางหั้นกูก็ยังเห็นอยู่มันหมุนอยู่กูเห็นอยู่เลข1กับเลข2มันหมุนอยู่กูก็ไป
ไม่ให้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
บอกหมู่นี้ต่อบอกให้มันเอาขันห้าไป อันนี้กับอีลูกเทพ12ยามแต่หมู่นั้นหมู่มันยังปึก
ฝึกอีหลีปูฝึกบ่มีหม้องฝึกเลยบัด งวดนี้ล่ะลูกหลานสิบ่ฝึกหรอก งวดสิฮอด
หายปึ๊กแล้ว
ถ้าเบิ่ง
แม่ร่างอุดมแล้วนะ
โชคลาภลอยของกูหลวงพ่อปู่อุดม กับ พ่อปู่มุจลินหลักกะแม่ตะเคียนสถานในแห่งนี้ หมู่ตู่บ่ท้าทายผู้ใดก็ท่าเบิ่งว่ามันสิแม่นบ่แม่น กูว่าหมู่มึงพากันไปนั่งซื้อหยังกินไว้ท่าโลดกูว่า
สาธุ
สาธ
สาธุ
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 หมู่ตู่ไปเบิ่งมาแล้วแหม
ให้ถือแล้วจะได้ซื้อชุดงามๆมาให้เจ้าแม่ตะเคียน
ถ้าซื้อมึงไปซื้อไว้ให้เพิ่นโลดเป็นหยังล่ะกูว่า
โอ้ ซื้อจะได้บ่ทันมีเงินเนาะ คันว่าคันมีเงินสิมาขอเพิ่นเฮ็ดหยัง
กูว่ามึงไปซื้อมาให้เพิ่นไว้ก่อนโลดก็ได้กูว่า หมู่ตู่ไปเบิ่งมาแล้วแหม
สั่งก๋วยเตี๋ยวรอเลยวะโอ้
ซื้อเอาไว้หลายๆโลดเป็นหยัง ให้ได้กลางกองยาว มาให้กูลำอยู่นี่กับเจ้าพ่อมุจลินอยู่นี่เป็นหยังฟ้อนแอฟ้อนแอ่นกับแม่ตะเคียนทองเป็นหยัง
แคปไว้
นั่นล่ะตัวเลขมันบ่ได้อยู่ไสดอก กูขอให้หมู่มึงมา เขาเอิ้นอีหยังก็ปุบปุบปับปับอยู่จั่งซี้ กูเว้าบ่เป็น
บอกเป็นแต่
นักข่าว
กูเห็นให้หมู่มึง ให้มีไฟฟ้าบริวารหลายๆ ให้ได้ดังทั่วโลกคือกันกับกูนั่นล่ะ
มีคนกดไลค์กดแชร์เพิ่นให้เพิ่นได้หลายๆ
กูบ่ฮู้ดอกอันใดแค่คือหมู่มึงนั่น กูขอแต่ให้หมู่มึงบุญบารมี มีบุญบารมี หมู่มึงได้มาเฮ็ดมาเบิ่งมื้อนี้
ครับ
สาธุปู่ให้รวยๆนะปู่เนาะ
มื้อนั้นกูย่าง กูอุตส่าห์ไปท่าอยู่หลักกิโลตาจันตาเซจะว่าดักกูได้กลับมาคือเก่า ร่างกูบ่ไปซ้ำ <laughs> กูว่าสิไปกินเหล้าโทแซ่บๆ
อันตัว
กูกำโชคลาภลอยไปให้อย่างดีแหม
อืม
พุ่นกูเห็นพากันไปคุลูคาลาอยู่พุ่น กูก็เลย กลับมาถนตัว นางพญาช้างของกูกลับมาถนตัว
อืม
นี่ละให้พากันมาเอาอยู่นี่นี่ละให้พากันมาฟ้อนแอฟ้อนแอนกับหมู่ตูอยู่นี่ละ มาเก็บมึงหลายปานใดอีก
บ่หลายจะขอยืมบ้านอยู่
ถามอีกรอบได้ไหมให้ตะโกนอีกรอบหนึ่ง
บ่มีเงินซื้อ
แม่น
ปู่ขออีกสักรอบหนึ่งค่ะ เอาเสียงดังก้องกังวาน สามตัวเน้นๆ
706
ชัดเจน
ไปดังปานนั้น
ชัด ชัดมาก
ชัดมากเลยนะ
แต่สองตัวนะปู่มันไม่ค่อยดัง
607
1525
เออ
ออกแท้
เออ
โอเค
สาธุ
หัวเราะแบบมั่นใจเลยปู่ตอนนี้เลย
1 5
ออกแท้ๆแล้วมั่นใจเกิน
มั่นใจตัว
มันก็ 1525นั่นล่ะ
ร้อยเลยครับ
ก็กูไปนั่งเบิ่งมาแล้วแหม
อืม
ไปกองสลากไปนั่งเบิ้งมาแล้ว
อยากได้ก็ซื้อเอามันสิ
พี่ถือเลขอีกแป๊บนึง
จอดได้ตรงนี้ เชียงใหม่
หน้าปู่
แรงมาก
โอ้ยปู่แรงมากเลย
ผิดอย่างเดียวแต่มื้อนี้เหล้าโทกูบ่ได้กินผ้าพันหัวกูก็ยังบ่มีตัว
โอเคค่ะ
อะ
กูว่าสิแต่งตัวหล่อๆอ้างพ่อปู่มุจลินแหน่ก็ได้
เพิ่นบ่ได้กินเหล้าเพิ่นบ่มักดอกหัว
นี่อยู่แล้วเอาไว้สั่นละปู่
เพราะว่ามัน เอาเฮ็ดหยังฝากบ่ได้กินเหล้า เราบ่ได้กิน
กูสิท่ากินมื้อนั้น มื้อที่ว่าลูกศิษย์ลูกหาได้มี
เออ
โชคมีลาภลอยให้หมู่มันได้มืนตาอ้าปากได้ก่อน
เออมื้อนี้บ่ต้องกินดอกปู่
กูเจียงสิถลาดล่อลำกองยาว
มื้อใดอันนี้ก่อนจั่งกิน
อืม
อืม
มื้อนี้กูกินน้ำในดอกตั่ว
กินน้ำในดอกแล้วก่อนปู่เอ้ย
กินน้ำเปล่าก่อนปู
พูดละ
ก่อนกูสิออกจากร่าง
ได้ลาบรวยนี่ก่อน
กูขอให้หมู่มึง ได้สมหวัง ให้พากันได้ร่ำร่ำรวยรวย คันได้แล้วก็อย่าสิลืม พากันมาเฮ็ดมาทำให้กับเพิ่น ผู้เพิ่นอยากได้อันใด โชคลาภลอยของเพิ่นก็ได้กับของกูเด้อ เพิ่นอยากได้พระเยี่ยวเรือน อยากได้ศาลโรงของเพิ่น แต่ว่ากูอยากได้ขี้ดินขี้ดอนเข้ากับหม้องทางเข้าทางย่างเด้อ กูบ่ขอหลายดอก กูขอแค่นี้ล่ะ กับกูอยากม่วนแค่นั้นล่ะ กูมีแต่มักม่วนอย่างเดียว
มักมวนปูมักมวนนะครับ ปูมักมวน
เอ้าบาดนี้กูก็สิออกแล้วเด้อบาดทีนี้
ครับผม
สาธุสาธุปูนะครับปูนะ ปู
ครับ
จะออกแล้วนะครับ ใครชอบไปจัดไปได้นะครับ เป็นตัวเดียวกันอยู่เลย ตัววันนี้มีตัวนี้มีสีตัวเดียวเด็กทาง
ตัวเดียวกัน มันมีตัวหนึ่ง
ฮะ
กันก็เลยไปเขียน
มีสีตัวเดียวเด็กทาง ตกลงไปแล้วบ่มีแล้ว
ตัวของปูยัง
เป็นบ่อยอยู่นะ
3 3 3 1 5 คือกันก็เลยบ่เขียนก็เลย
สาธุ สาธุ
เขียนแต่ตัวนั้น
ออกแล้วท่านผู้ชม
ออกแล้วนะคะ ออกจากร่างแล้วนะคะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม
ใช้วิจารณญาณในการรับชมออกแล้วนะครับ
กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของเราวันนี้ไม่ได้มาลบหลู่แต่อย่างใด
ก็โชคดีนะครับทุกคนนะครับได้มาสดๆอยู่ที่ จอมปลวก